สวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มาละพี่น้อง ลาวพัฒนาคนฝั่งโขง วันจันทร์ที่ 21 เมษายน 2568 เมื่อวันศุกร์ที่ 18 ลาวพัฒนามันออก 116 นะพี่น้อง ล่างก็คือ 51 ของคนฝั่งโขงนั่น จับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้อง เข้าแต่เลขวิ่ง เลขวิ่งเข้าตัวเน้น เข้าตัวเด่นอยู่พี่น้อง 6 กับ 3 เน้นที่ 6 เลขวิ่งเข้าอยู่พี่น้อง ถ้าเฮารูดเอานี่ก็คือได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮารูดเอาก็คือได้คือผ่านอยู่ เข้าตัวเน้นอยู่ 6 กับ 3 เนาะ เฮามาตามกันต่อพี่น้อง มื้อแลงละ 2 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนา วันจันทร์ที่ 21 มื้อแลงนี่ วันจันทร์ ลาวพัฒนาคนฝั่งโขง บ่แม่นเด้ วันจันทร์นี่พี่น้อง สิไปเขียนวันศุกร์ได้จั่งใด วันจันทร์ที่ 21 เนี่ย คนฝั่งโขงมาเบิ่งเลขวิน 6 7 8 9 โอ้ 2 6 7 8 9 เลยตัวนี้ เลขวิน วิ่ง วิ่งบนล่าง หกมากคือเก่า เพิ่นให้วิ่ง6กับ7เพิ่นยังเน้น6อยู่เด้อพี่น้องเด้อ คือ6ขี้ไม้ ยังเน้น6อยู่ ระวัง7เด้อพี่น้องมาแรงนี่ เพิ่นเน้นให้6 7 8 7 9เลขพิจารณาสูงเนาะพี่น้อง7 9 7 2เลขพิจารณาสูง6 8 6 9 6 2ถ้าพี่น้องมัก8292กระจัดได้ได้พี่น้องเด้อ8292กระจัดได้ เพิ่นให้เลขกันมาคู่หนึ่งพี่น้อง ให้เลขกันมาคู่หนึ่ง8 9มันขยัน เพิ่นให้เลขกันมาคู่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตัวกันดอกพี่น้อง เพราะว่า 89 แต่ว่ามันก็ขยันดีอีหลีเด้ 89 นี่ขยันมาดีอีหลี ส่วนเลขสามตัว 2 6 8 4 7 9 สองคู่ เน้นที่ 68 79 เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอบาดนี้ วันจันทร์ที่ 21 เมษา 2568 นี่ ลาวคนฝั่งโขง เลขวินนี่ 6 7 8 9 2 นี่ เพิ่นก็ให้วิ่งรูด 6 กับ 7 เน้น 6 รอง 7 78 79 72 68 69 62 บนล่างไปกลับ เพิ่นเน้น 79 กับ 68 ได้อพี่น้องเด้อ สองคู่สองหาง ตกกันนี่คือ 89 98 พี่น้องกันไว้เนี่ย มันขยัน ส่วนเลขสามตัวนี่แม่น 268 479 พี่น้อง เอาตามนั้นครับผม ขอบคุณคนฝั่งโขงหลายๆ ที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ก็ขอให้พี่น้องเฮามันหมานกันมื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม